ชอบเสียงที่แซวจังอยากเห็นหน้าน่ะเขาอยากเห็นหน้าเธอ
<laughs> พี่แตนจะหลับจริงๆเหรอ
จริง ง่วง แฟนคลับเขาไม่ว่าหรอกเนี่ยอย่างมากเขาก็ด่า ชุดมาดูหนังแล้วก็หลับทำไมปาร์ตี้
ลืมไปเปล่ามีมาอีกตัวนึงนะ
แล้วอีกบ่ครับพี่
อะ
มีมาอีกตัวนึงนะ
มีอะไรนะ
มีตันกรวดมาอีก
ไม่ลืมมันเยอะ
ผ้าห่มไหมผ้าห่มไหม
โอ้
เนี่ยผ้าห่มเปล่า
โอ้ย นอน
นอนเถอะ
ไป
เดี๋ยวอะไรนะ
ดูดิ
อืม
ก่อน
ข้ามเลยนะ
ลูกแขว
อยากกินลูกชิ้นอ่ะ
เพื่อนๆดูหนังหนุกไหมอะ แล้วทำไมฉันต้องชวนเพื่อนๆมาดูตัวเองด้วย ปาร์ตี้ก็เขาเขาเขียนว่าให้รับชมปาร์ตี้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม
เข้าซ้ายทางนี้ได้เลยไหมครับ
มีแหง
อืม
แหงมีแหงกินอาหาร
เข้าซ้ายไปได้เลยไหมครับพี่แตนหรือว่าต้องเลยไปอีก
ฮะ เลยไป เออ
โอ้ยเลยไปอีกป่ะ
เลยไปอีกเลยไปอีกไกลเลย
เลยไปอีกเลยไปอีก
ตรงโน้นมันไม่ต้องเข้านะหวานเนาะมันได้เลย
ค่ะ
กินดูดูดูดี
อืม
ก๋วยเตี๋ยวดูดี
อืม
กินไหมจ้ากินไหมจ้า
อืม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 
เนี่ย ในในโทรศัพท์สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
โอ้ หาวสินะครับ ตายแล้ว
มันง่วงนอน
อืมอืมอืม คนดูอะไรคะน่ะ
คนดูจากเมื่อกี้หนึ่งพันก็เหลือสามร้อยแล้วเพราะว่าพอเราเผลอหลับ
เหรอ
อืมหนึ่ง อืม
ไงบ้างคะ
น้ำตาไหลแล้วเนี่ยเห็นป่ะมันง่วงอ่ะ
หาวเหรอหาวเหรอ
มันหาวน้ำตาไหลเลย
อืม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 
เนี่ยเห็นมันน้ำตาไอไหลเห็นป่ะ ไหลอีหลีหิวข้าวง่วงน้ำเอานี่ห้อยแล้วบ่หวานมันกระตุกแต่งเพลงนะ
อืม
กล้องมันกระตุกเฮ้ยกล้องมันกระตุกมันจะเอายังไงล่ะเฮ้ยจะอยู่ด้วยกันไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไงก็แค่กล้องกระตุกแต่ฉันไม่เคยสะดุดอะไรวะแต่งไม่ได้อะมั่วมากเลยอะถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวดูดู
อืม
ดูดี
ยัง
เลยตรงนี้ไปเนาะ
เลยไปอีกไม่ใช่หรอพี่แตนเลยไปอีกเลยไปอีก
นั่นน่ะเลยป้ายนกอินซามอ่ะ
อีกส
สี่ครับผมิ อันปะยางสักแป๊บนึงนะครับ
ทำอะไร
ผมไม่รู้ว่าอะไรรั่วตอนเนี้ยพี่แตนหรือว่ายางรั่วตอนนี้
ก็บอกว่าสัญญาณไม่ดีเห็นไหมมันหมุนติ้วๆเนี่ยพี่ก็เลยร้อง
อ่า
เฮ้ยเลยยังอ่ะพี่แตน
เพลง ฮะยังไปอีกข้างหน้าก็บอกว่าสัญญาณไม่ดีก็เพราะว่าเธอสันดานไม่ดีสัญญาณมันเลยไม่มีอุ๊ยเนี่ยมันหมุนติ้วๆเลยเนี่ยจะคุยกับแฟนยังไงเนี่ยฮะง่วงก็นอนครับพี่ก็บอกขอบคุณค่ะ
เลยยัง อ๋อตรงไปเลยพี่เน่งใกล้ละ
เมื่อฉันเฮวขนาดนี้เฮ้ยเธอจะปิดได้ยังไงฉันเฮวขนาดนี้
หิวไรวะครับ
รู้ไหมว่าฉันโมโหหิวรู้ไหมว่าฉันโมโหหิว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 
เลยสะพานนี้ไปอีกเลยสะพานนี้ไปอีกพี่เน่ง
เฮ้ยมันหิวมากเธอรู้ไหมไม่จะไปจอดรถเห็นทีไม่ได้ไปจอดรถ
ใกล้แล้วเนาะ
โอ้ละเนอ
งั้นงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดให้พี่แตนลงตรงนี้แล้วกันนะครับ
ไม่เล่นด้วยแหละ
เออ
ไม่เล่นแหละ
อืม
ไม่เล่น
อืม
ไม่เล่น
อืม
อยู่กันผู้หญิงน่ากลัวทุกตอนแหละรู้ไหมจ๊ะโดยเฉพาะเวลาที่เขาหมดรักแน
อืม่ ปิดอ่ะ
ไม่จริงไม่ใช่ไม่เชื่อ
ปิด
ปิดได้ยังไง
ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
ปิดจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหมปิด
ปิดครับผม
ก็มันเลยเวลาไง
อ่ะ
หวานแล้วพาพี่มาช้าได้ยังไง
ออกออกออกกินอย่างอื่นก็ได้เนาะ
เสียใจ
โมโหหิวเหรอ
ดูเอาหิวข้าวอ่ะ
มีอะไรอีกไหมคะร้านอะไรร้านเป็ดเปิดอะไรปะ
ไม่มี ไม่มีแล้วจริงๆอยู่ข้าง
มีร้านเป็ดอะไรขายอีกปะ
ฮะ
ผัดกะเพราเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
กลางดงเหรอ
ไม่รู้เราเลยแล้วป่ะพี่
ไม่กินเป็ดกับไม่กินเป็ดอ่ะ มีน้องวัวขายเอ้าแล้วก็มีน้องเมียขายไหม
กดออกมาครับ happy หยุด หยุดปาร์ตี้ครับ เยี่ยม
มีให้เพิ่มวิดีโออย่าเด้ออย่าเพิ่มลุงตูมาอีกเด้อป่ะนี่
เห็นปะ
ปิดยังไงอ่ะ
ผิดไม่เป็นอ่ะ
ปิดไม่เป็น ปิดแอปพลิเคชันแม่งเลย จังสี่กับมี ไม่น่าเลยตั้งใจมากินหรูๆอ่ะ เสียใจ เนี่ย
เพลงที่บอกเหรอคะ
ใช่
มาดิ
บอกแล้วเชื่อดิพี่เจนี่ไม่พลาดหรอก
อืม เนาะ อืม เซเว่นไหมพี่จาง
คนกดไลค์รูปขันโตกรูปนี้แบบ ไอ้นี่มากสุดมากเนี่ยรูปสวยอะ สองร้อยกว่า เนี่ยในชุมชนอะว่ะ พยายามลงภาพนิ่งด้วยแบบว่าสลับเอารูปจาก Facebook พวกเด็กๆกันแหละ บางทีโฆษณาอย่างเดียว